สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์บุรัตน์บุญประเสริฐจะพาทำโปรแกรม
เขาคือ Story แต่ Story นี้เราคุ้นชินกับคำว่า Storyboard นะ Storyboard มันเป็นกระดานแล้วมีช่อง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 ตรง Magic เนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวทำให้มีมายากลเป็นสัญลักษณ์ของพ่อมดเราเคยเห็นในเรื่องของแฮร์รี่พอตเตอร์ต่างประเทศเขานิยมใช้สร้างสื่อการ์ตูนให้กับเด็ก
ทั้งยังสร้างสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบการ์ตูน
ขั้นตอนแรกล็อกอินเข้าระบบ เราก็คลิกล็อกอินเข้ามาตอนนี้ครูล็อกอินผ่านไปหน้านี้แล้ว
เลือก Login Gmail with Google นะคะ ใช้บัญชีของผู้เรียน หรือจะเป็นบัญชีที่นักเรียนได้สมัครเอาไว้เรียบร้อยแล้ว คลิกได้เลยค่ะ
อินผ่านไปหน้านี้แล้ว ต่อมาเราจะมาสร้างลาย create ไปที่ create เราสามารถที่จะบวกเพิ่ม new story เนาะนั้นมันเป็นคล้ายๆ storyboard เป็นหน้าๆ และเราก็ให้มัน magic ลงไปว่าเราอยากแต่งตั้งเรื่องอะไร 3 หน้าแล้วเราเลือก character ตัวเองก่อนให้มีตัวละครว่าคุณจะชื่ออะไรตามแบบนี้ก่อนนะ เรายังไม่สามารถที่จะไปสร้าง account หรือตัวแบบนี้เองได้นะ เราเลือกตามแบบไว้ก่อน สมมุติเรามี story เป็นเรื่องนี้ ใครจะเป็นผู้หญิงชายเป็นผู้หญิง แล้วก็ next ต่อไปต้องเลือก subject ของเราก่อน แล้วจะแต่งแต้มอะไรได้หมดทีนี้เนื้อหา content รายละเอียดของเรื่อง
ต้องเป็นข้อความที่พิมพ์รูปแบบภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ โดยเราเข้าไปที่ Google Translate แล้วก็พิมพ์พล็อตเรื่องในแบบภาษาไทยลงไป จากนั้นให้โปรแกรม Google Translate แปลภาษาให้กับเรา ค่อยทำการคัดลอกสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ เอามาวางใส่อย่างที่เราต้องการในเนื้อเรื่องของเรานั่นเอง จากนั้นคลิก next story นะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนฉาก ระบบก็จะประมวลผลแล้วก็ให้รูปภาพมาด้วยกัน 4 รูปแบบ ให้เราเลือกเพียง 1 รูปแบบ แล้วก็กดปุ่ม next ต่อไปได้เลยค่ะหลังจากเนื้อหาที่ระบบเขาจัดการให้ คลิก next จากนั้นระบบจะรันให้เรา 100% นะคะ แล้วเราก็จะได้วิสาขึ้นมา 1 เรื่อง แล้วเราก็ทำการแปลข้อความให้เป็นภาษาไทย โดยใช้ Google Translate เหมือนเดิม แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกหน้าจนจบ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เพราะนั้นไม่น่ายาก ทุกคนเริ่มทำได้เลย ตรวจสอบคำแล้วก็เทสฟังเสียงสักเล็กน้อยก็ได้อรรถรสอีกรูปแบบหนึ่งโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณไปลองทำดูนะคะ จบแล้วค่ะ ว่าบทเรียนที่สร้างมานี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย